โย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  <laughs> ในที่สุดข้อมูลภารกิจ map ใหม่ของโหมด พี วี อี ก็เปิดเผยให้เราได้รับรู้ว่าศัตรูที่เราจะต้องต่อสู้ในด่านใหม่นี้ มันก็คือพวก Tyranid ซึ่งภารกิจใน patch ใหม่ brief คร่าวๆเลยก็คือฆ่าพวกแม่งให้เหี้ยน ภารกิจนี้เกิดจากการที่พวก Tyranid กำลังเปลี่ยนดาวดวงหนึ่งให้กลายเป็นชีวมวล เพื่อที่พวกมันจะได้ดูดกลืนทรัพยากรต่างๆ ภายในดาวที่พวกมันลุกลาน ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อของดาว เดี๋ยวจะเป็นการ spoil คนที่ยังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบ Tyranid Capillary Tower มันคือท่อส่งสารชีวมวล เชื่อมต่อไปยัง Hive Ship ที่กำลังดูดกลืน และลิ้มรสชัยชนะบนดาวดังกล่าว ซึ่งท่อของมันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ ในขณะเดียวกันกองทหารเคเดียนก็พยายามสู้กับอย่างสุดความสามารถ เพื่อทำให้พวก Tyranid ล่าถอย แต่ดูเหมือนจะทำได้แค่ยื้อเวลาเพียงเท่านั้น พวกเราเหล่าสหาย Brother Space Marine ได้ถูกส่งลงไปยังพื้นที่ดังกล่าว โดยคำสั่งง่ายๆ คือทำลาย Capillary Tower และงานถนัดของพวกเราก็คือการฉีกร่างพวก Tyranid นี่แหละ ส่วนใครที่กำลังรอตบเผ่าอื่นๆ อย่าง Ork Necron หรือ Eldar อยู่ ก็รอกันต่อไปแบบไร้จุดหมาย คลับคล้ายคลับคลาว่าจะไม่ได้หวดพวกมันในเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากด่านใหม่ก็ยังมีข้อมูลการเพิ่มชุดสี เพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวละครของเรา และยังสามารถปรับเปลี่ยนสีของเลนส์ได้ด้วย ซึ่งเลนส์ก็คือสีแว่นของหมวกเกราะ Space Marine นั่นเอง ส่วนตัวกำลังอยากได้เลนส์สีดำพอดี คงจะเท่น่าดู เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเลนส์สีดำเพิ่มมาหรือเปล่า และข้อมูลสุดท้าย อันนี้ดีใจด้วยสำหรับชาว พี ซี ที่กำลังจะมี Texture แบบ โฟร์ เค Pack สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งฟรีทั้งหมด แต่คงไม่ใช่ทุกคนจะใช้มันได้หรอกนะครับ สิ่งนี้มันสำหรับคนที่มีคอมแรงๆ เพราะก่อนหน้านี้กูใช้ สามศูนย์หกศูนย์ เล่น แม่งบึ้มไปแล้วเรียบร้อย ใครรู้ตัวว่าคอมไม่แรง อย่าห้าวโหลดมาใช้เชียว เดี๋ยวจะได้เสียวเหมือนเส โดยที่ข้อมูลทั้งหมดนี้จะอัปเดตเข้ามาภายในเดือนตุลาคม แล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามผมนะครับว่า patch จะเข้าวันไหนครับพี่ ก็ขอบอกว่าตรงนี้เลยนะครับว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คาดว่าน่าจะเข้ามาปลายเดือนตุลาคม และจะมาพร้อมกับซีซั่นสองอย่างแน่นอน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนจาก roadmap ที่ dev ได้วาดไว้ ยังมีความยากระดับ ห้า Lethal ปืนพกใหม่ และศัตรูใหม่ที่ข้อมูลยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาในตอนนี้ แต่เดี๋ยว dev แม่งก็ปล่อยออกมายั่วน้ำลายเรื่อยๆแน่นอนไม่ต้องห่วง ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆ มาพาดปุ่ม Like ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำดวนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวัยรุ่น